มาค่ะมาสรุปประเด็นเรื่องของ แอร์เจแปน ให้ฟังค่ะ ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไปแล้ววันนี้ได้ตกผลึกปัญหาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้องแบ่งผู้เสียหายเป็นหลายกลุ่มค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยเขาอาจจะขอ refund แล้วแต่ได้ refund เฉพาะขาไปจากไทยไปที่ญี่ปุ่น ขอคืนได้แค่ขาเดียว กลุ่มที่สองค่ะ คือขอ refund ไม่ได้สักขาเลยนะคะ ส่วนกลุ่มที่สามค่ะ คือกลุ่มที่เสียหายทั้งหมด ทั้งสายการบินเอง รวมถึงจองโรงแรมจองที่พักจองตั๋วรถไฟไปแล้วอยู่ระหว่างการขอ refund บางที่ปลายทางที่ญี่ปุ่นเขาไม่ให้ refund คืนแม้แต่บาทเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับทนายกันด้วยนะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้อย่างไร แต่ถ้าหากใครเป็นผู้เสียหายตอนนี้นะคะ สามารถร้องเรียนได้หลายหน่วยงาน หนึ่งในนั้นค่ะ คือสภาองค์กรของผู้บริโภคสายด่วนคือ หนึ่งห้าศูนย์สอง ค่ะ หรือคุณจะไปร้องเรียนที่สคบก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ค่ะแป้งไปถามกพทแล้วนะคะว่าล่าสุดนั้นเหตุการณ์เป็นอย่างไรกพทค่ะในฐานะที่กำกับดูแลเรื่องของการบินแต่ย้ำว่ากพทไม่ได้ดูแลโดยตรงของสายการบินนี้ เนื่องจากว่าเป็นสายการบินที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แต่เขามีการเรียกมาคุยเรียกมาประชุมแล้ว เนื่องจากว่าการขออนุญาตการบินตั้งแต่แรกค่ะ เขาบอกว่าสายการบินนี้จะมีเครื่องบินถึงหกลำ แต่บินจริงๆมีแค่ลำเดียว ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาด้วยนะคะว่าจะผิดหรือไม่ ส่วนข้อกฎหมายเราเสียหายขนาดนี้เรียกร้องได้อย่างไร ต้องพูดคุยกับทนายโป้งค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับดูง่ายๆชัดเจนนะครับความเสียหายที่เกิดจากที่เป็นหลักฐานจากเอกสารหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คุณไปซื้อตั๋วเครื่องบินค่าใช้จ่ายในการที่จะเดินทางการที่คุณจะต้องซื้อกระเป๋าเดินทางซื้อของที่จะไปเดินทางซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลักฐานที่เป็นเอกสารไว้อันนี้ชัดเจนเป็นค่าเสียหายที่ปรากฏชัดเจนแต่ค่าเสียหายอันที่สองเนี่ยนะครับเป็นค่าเสียหายที่ประเมินไม่ได้เลยนะครับคือความเสียหายทางด้านจิตใจนะครับการที่คุณคาดหวังคิดหวังสร้างโปรแกรมว่าจะไปเดินทางท่องเที่ยวการท่องเที่ยวคือการพักผ่อนพักผ่อนทั้งสมองพักผ่อนทั้งจิตใจพักผ่อนทั้งร่างกายแต่กลับกลายกันว่าคุณถูกเทมันทำให้ความฝันความสุขของคุณมันพังทลายความเสียหายนี้เกิดขึ้นถ้าสามารถฟ้องเรียกร้องได้เลยนะครับทั้งความเสียหายที่เกิดจากมีพยานหลักฐานเป็นใบเสร็จต่างๆกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากทางด้านจิตใจและก็การที่คุณสูญเสียโอกาสนะครับสูญเสียโอกาสในการเดินทางไปท่องเที่ยวคนเราจะไปเดินทางท่องเที่ยวนี่ไม่ได้ไปง่ายๆนะครับคุณต้องมีการวางแผนคุณต้องมีวันหยุดที่ชัดเจนและการเดินทางไปต่างประเทศเจ็ดวันสิบวันเนี่ยไม่ได้ว่าคิดจะไปก็ไปเลยนะครับและการที่คุณไม่ได้ไปครั้งนี้คุณจะไปอีกเมื่อไหร่ครับอาจจะเป็นปีหน้าจะได้ไปหรือเปล่าวันลาหยุดงานจะได้หรือเปล่าถ้ามีลูกเด็กเล็กแดงไปด้วยเขาจะต้องเสียขวัญอะไรหรือเปล่าสิ่งนี้ครับสามารถฟ้องร้องเรียกร้องดำเนินคดีได้ทั้งความเสียหายที่ปรากฏอย่างชัดเจนและความเสียหายทางด้านจิตใจความเสียหายทางด้านโอกาสที่คุณจะมีความสุขในการเดินทางครับ